สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนทางแห่งแรงใจ เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิม ทั้งที่รู้ว่าเขาทำร้ายจิตใจ ทั้งที่ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา และทั้งที่เพื่อนทุกคนบอกให้เราพอ แต่ทำไมใจเราถึงยังไม่ยอมปล่อย คลิปนี้ไม่ใช่แค่การบอกให้คุณสู้ๆแล้วจบไป แต่วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆ ด้วยหลักจิตวิทยา ว่าทำไมสมองของคุณถึงสั่งให้คุณเสพติดความเจ็บปวด และทำอย่างไรคุณถึงจะเดินออกมาได้อย่างผู้ชนะ แบบที่ไม่ต้องหันหลังกลับไปมองอีก ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย หาที่เงียบๆ ใส่หูฟัง แล้วอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้สักพักนะครับ เพราะนี่คือเรื่องราวของคุณและทางออกของคุณ ก่อนที่เราจะไปสู่วิธีแก้ เราต้องยอมรับความจริงกันก่อน หลายคนคิดว่าความรักก็ต้องมีทนบ้าง ใช่ครับ ความรักคือความอดทน แต่ไม่ใช่การทนเจ็บโดยไร้ความหมาย คุณกำลังเจอกับสถานการณ์เหล่านี้อยู่ไหม ข้อที่ หนึ่ง Gaslighting คือการที่เขาทำให้คุณสงสัยในสติสัมปชัญญะของตัวเอง เช่น เวลาคุณจับได้ว่าเขาทำผิด เขาจะพูดว่า คุณคิดมากไปเอง คุณนี่มันงี่เง่า หรือผมไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย จนสุดท้ายคุณกลายเป็นคนที่ต้องขอโทษ ทั้งที่คุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ นี่ไม่ใช่ความรักครับ แต่มันคือการควบคุม ข้อที่ สอง bread crumbing หรือการหว่านเศษขนมปัง เขาไม่เคยชัดเจน เขาหายไป สาม วัน แล้วกลับมาหยอดคำหวานหนึ่งประโยค เขาให้ความหวังแค่พอให้คุณไม่ไปไหน เหมือนโปรยเศษขนมปังให้นกกิน ไม่เคยให้อิ่ม แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตาย เพื่อให้คุณยังเป็นของตายที่รอเขาอยู่เสมอ ถ้าคุณพยักหน้ากับสองข้อนี้ ขอให้รู้ไว้เลยนะครับ ว่าคุณไม่ได้บ้า และคุณไม่ได้เรียกร้องมากเกินไป แต่คุณกำลังถูกเอาเปรียบทางความรู้สึกอย่างรุนแรง คำถามโลกแตกที่คาใจใครหลายคนคือ รู้ว่าเขาเลว แต่ทำไมเลิกไม่ได้ ในทางจิตวิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่า Trauma Bonding หรือสายใยแห่งความบอบช้ำ มันทำงานเหมือนการเสพติดสารเสพติดเลยครับ ในความสัมพันธ์แบบ toxic มันจะมีวงจร สุขสลับทุกข์ ช่วงที่เขาดีกับคุณ สมองจะหลั่งสารโดปามีนทำให้คุณมีความสุขมาก แต่พอเขาทำร้ายคุณ คุณจะเครียดและโหยหาความสุขนั้นกลับมา คุณไม่ได้รักเขาที่ตัวตนของเขาจริง ๆ หรอกครับ แต่สมองของคุณกำลังลงแดง ต้องการโดปามีนจากการที่เขากลับมาง้อ มันคือกับดักทางเคมีในสมอง ที่ทำให้คุณมองข้ามความเจ็บปวด เพื่อแลกกับความสุขเพียงชั่วคราว ดังนั้นการที่คุณยังตัดใจไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอนะครับ แต่มันคือกลไกของสมองที่คุณต้องรู้ทัน แล้วต้องหักดิบมันให้ได้ แล้วเราจะออกจากวงจรนรกนี้ได้อย่างไร ผมมี สาม ขั้นตอนที่คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่วินาทีนี้ ขั้นที่ หนึ่ง The No Contact Rule หรือกฎการไม่ติดต่อ บล็อกทุกช่องทาง ไม่ส่อง ไม่ทัก ไม่รับรู้ เหมือนการเลิกยาครับ ถ้าคุณยังเห็นหน้าเขา แผลในใจจะไม่มีวันสมาน การบล็อกไม่ใช่การทำเพื่อประชดนะครับ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ใจคุณได้พัก ขั้นที่ สอง เลิกหาคำตอบว่าทำไม ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไมเขาไม่รักเรา หยุดถามคำถามที่ไม่มีคำตอบครับ เพราะคำตอบเดียวที่จริงที่สุดคือ เขาไม่ได้แคร์คุณมากพอ เจ็บ แต่จบครับ ยอมรับความจริงข้อนี้ แล้วเอาเวลามาถามตัวเองใหม่ว่า แล้วฉันจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ยังไง ขั้นที่ สาม สร้าง self worth ใหม่ จดลงไปในกระดาษเลยครับ คุณเก่งเรื่องอะไร คุณเคยภูมิใจเรื่องอะไร ก่อนที่จะมาเจอเขา กลับไปหาเพื่อนที่รักคุณ กลับไปหากิจกรรมที่คุณเคยชอบ เติมเต็มแก้วน้ำของตัวเองให้ล้น จนคุณไม่ต้องไปขอเศษน้ำใจจากใครอีกแล้ว จำไว้นะครับ คนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่คุณรักตัวเองเป็นแล้ว ไม่ใช่ตอนที่คุณกำลังวิ่งไล่ตามความรัก สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้สั้นๆ ครับ รองเท้าที่ใส่แล้วเจ็บ ต่อให้สวยแค่ไหน ก็ไม่ควรใส่ออกเดิน ชีวิตคุณสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาให้กับคนที่มองไม่เห็นค่าของคุณ การเดินออกมาอาจจะเจ็บปวดในวันนี้ แต่มันคือความเจ็บปวดที่นำไปสู่การรักษา ในขณะที่การทนอยู่ คือความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ขอให้วันนี้เป็นวันแรกที่คุณเลือกตัวเอง สูดหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันพอแล้ว และฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ขอบคุณที่รับฟัง หนทางแห่งแรงใจ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่คุณรัก หรือแชร์เก็บไว้เตือนใจตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ